สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่อง Boh T3 Pro นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูส่วนประกอบต่างๆของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ อันดับแรกในตัวเครื่องเองนะครับ ก็จะมีถาดน้ำทิ้งนะครับ ชั้นรองแก้วเสริมนะครับ มีถังน้ำและก็สายดูดน้ำมาให้นะครับ อยู่ในแทงน้ำด้านบนจะเป็นช่องใส่เมล็ดกาแฟนะครับ สายนม หัวปลั๊กนะครับ หัวปลั๊กเป็นปลั๊ก สามารถเสียบกับในไทยได้ ด้านบนก็จะมีเป็นตัว ด้านบนก็จะไว้ปรับความหยาบความละเอียดของเมล็ดกาแฟนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องเอง ก็จะมีจุดเอาไว้ต่อน้ำเข้าเครื่องนะครับ เป็นจุกใช้สายเสียบ ส่วนอุปกรณ์เสริมของเจ้า T3 Pro ตัวนี้นะครับ ก็จะมีดังนี้ เพิ่มความสูงของ hopper นะครับ วิธีใส่เอาด้านที่เป็นขีดๆตรงนี้นะครับ ใส่ลงไปกับตัวเครื่องแบบนี้สวมไปเลยให้สุด เสร็จแล้วปิดฝาไว้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวฐานรองนะครับ ให้มันสูงขึ้น เพื่อได้ทิ้งกากได้เยอะขึ้นแล้วก็ทิ้งน้ำได้เยอะขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวฐานของเขานะครับ อันนี้จะเป็นถังกากที่เขาแถมมาให้นะครับ จะใส่ได้เยอะกว่าเดิมนะครับ กากกาแฟ อันนี้จะเป็นถังขนาดปกตินะครับ ถังกากขนาดปกติ ถังสำหรับ T3 Pro วิธีการประกอบเขานะครับ อันดับแรกให้ยกตัวเครื่องวางบนฐานเสร็จแล้วนะครับนำถังกากกับถาดน้ำทิ้งนะครับ มาใส่ ทีนี้ตัวด้านเว้าเองอะครับ ตัวด้านเว้าที่มันสูงกว่าไขกับเครื่องนะครับ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวกดตัวนี้ กับตัวกดที่ทำให้ชุดชงมันเด้งออกมาเวลาเราจะล้างนะครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไปได้ปกติ ส่วนอันนี้แล้วก็เพจตัวนี้นะครับเป็นสำหรับนำทิ้ง แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการใช้งานเครื่องนะครับ ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งนะครับด้านหลังเครื่องเราเองนะครับเขาจะมีจุด เสียบสายให้นะครับจะเป็นสายตัวนี้ที่แถมให้ตอนแรกกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นฝาปิดถังขนาด5ลิตรนะครับ เราดึงจุกสีแดงออกได้เลย นำสายน้ำนะครับต่อเข้ากับจุกท้ายเครื่องนะครับ ดันให้สนิทนะครับผมเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะใช้น้ำจริงนะครับให้หาน้ำมา เป็นตัวล่อในการดูดน้ำเข้าไปก่อนนะครับ โดยให้วางเสมอกับตัวเครื่องหรือวางสูงกว่าตัวเครื่องก็ได้นะครับ แต่อย่าวางต่ำกว่าตัวเครื่องเพราะเดี๋ยวเครื่องมันจะดูดน้ำไม่ทันในครั้งแรกในการเปิดเครื่องนะครับ ทีนี้เรามาเสียบปลั๊กเปิดเครื่องกัน นะครับเมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับตัวเครื่องจะอยู่หน้าจอ standby แบบนี้พร้อมกับปุ่มเปิดปิดเครื่องจะขึ้นไฟสถานะสีแดง เรากด1ครั้งครับเพื่อให้เครื่องเปิดนะครับ เมื่อเปิดเครื่องเครื่องเปิดเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะกดชงกาแฟนะครับในการเปิดเครื่องครั้งแรกและสายน้ำเพิ่งถูกจุ่มน้ำเป็นครั้งแรกนะครับ ให้เรากดเมนูน้ำร้อนนะครับ จนกว่านะครับน้ำจะดูดเต็มสายนะครับโดยไม่มีฟองอากาศอยู่ในระหว่างสายนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วว่าในสายน้ำนะครับที่เราจุ่มไปไม่มีอากาศอยู่แล้วนะครับหรือว่าน้ำวิ่งเต็มสายแล้วนะครับเราสามารถกดน้ำร้อนหยุดได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำสายตัวนี้ครับไปจุ่มลงถังน้ำดื่มตามปกติได้เลยนะครับ เราก็จะนำน้ำนะครับมาไว้ด้านล่างเครื่องและนำสายนะครับจุ่มลงไปด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะเป็นเมนูเอสเปรสโซ่คาปูอเมริกาโน่ ลาเต้นะครับน้ำร้อนแล้วก็นมร้อนนะครับ เราก็สามารถกดเลือกตามเมนูที่เราต้องการได้เลยนะครับ ถ้าเราใช้งานเครื่องในแต่ละวันเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องควรทำนะครับ คือถอดชิ้นส่วนออกไปทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะถอดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ให้เรากดปิดเครื่องก่อนทุกครั้งนะครับ เมื่อเรากดปุ่มปิดเครื่องค้างไว้นะครับ เครื่องจะทำการล้างเครื่องเองให้อัตโนมัตินะครับ เป็นการไล่คราบน้ำกาแฟที่ยังคงค้างอยู่ในท่อทางส่งต่างๆ ให้ออกมาทางหัวจ่ายนะครับ เพื่อป้องกัน การเกิดคราบกาแฟไปอุด ตันตามท่อทางต่างๆ เมื่อเครื่องปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอ standby เช่นนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงปลั๊กออกจากตัวเครื่องนะครับ ให้เครื่องหน้าจอดับให้สนิทก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาถอดชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ออกมาทำความสะอาด อันดับแรกสายนม เราดึงสายออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรามีแปรงลวดอันเล็กนะครับ เราก็สามารถใช้แหย่ล้างสายได้ตามปกตินะครับ ต่อมา ถาดน้ำทิ้งนะครับ อันนี้น้ำทิ้งจะอยู่ในนี้นะครับ แบบนี้ อันนี้สามารถยกออกได้ตามปกตินะครับ ล้างน้ำยาล้างจานได้ตามปกติ ต่อมานะครับ จะเป็นถาดน้ำทิ้งที่เรารองไว้แล้วก็ถังกากกาแฟ เราก็สามารถเอาออกมาล้างน้ำยาล้างจานได้ตามปกติเลยนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดตัวนี้ชุดสำคัญนะครับ เราจะต้องถอดออกมาล้างนะครับ ทุกวันหลังจากเลิกใช้งานแล้ว โดยวิธีการถอดชุดนี้นะครับ ตัวด้านข้างเองนะครับ เขาจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วสไลด์เขาออกมาตรงๆแบบนี้นะครับ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับ จะนำไปล้างแค่น้ำเปล่าเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วตากหรือเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วค่อยใส่กลับคืนเข้าไป ทีนี้ ตอนใส่นะครับ ให้สังเกตตรงหัวนะครับ ถ้าด้านไหนมีลูกศรชี้ขึ้นทางเข้านะครับ มีตัวอักษรขึ้นนะครับ ให้ใส่ทางนั้นไว้ด้านบน แล้วเอาตัว ลูกศรนะครับ เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ มันก็จะใส่ได้พอดี จะมีร่องสไลด์อยู่สองข้างนะครับ ซ้ายและขวา นะครับ ใส่ให้ตรงร่องสไลด์ด้านใน สไลด์เข้าไปครับ ตรงๆ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วเราก็ประกอบทุกอย่างคืนเข้าที่เดิมเมื่อเราเช็ดทำความสะอาด เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ